การเสียชีวิตของเด็กชายวัย 8 เดือนต้องไปถามการวิเคราะห์จากหมอหมูวีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับว่ามีสาเหตุจากเรื่องใดได้บ้างครับ
จากกรณีทารกวัย 8 เดือนเสียชีวิต พบว่าอาการของน้องก่อนเสียชีวิตนั้น มีทั้งในส่วนของอาการอาเจียนหลายครั้งร้องไห้งอแงอย่างหนัก และในวันต่อมาก็เกิดอาการซึมลงและชักจนกระทั่งเสียชีวิตนั้น ถือได้ว่าเป็นอาการที่เข้าได้กับอาการความผิดปกติที่เกิดขึ้นบริเวณสมอง ซึ่งอาจเกิดจากตัวโรคหรือเกิดจากการบาดเจ็บบริเวณศีรษะก็เป็นไปได้นะครับ โดยเมื่อสมองมีการบวมมากขึ้น หรือมีเลือดออก ก็จะไปเพิ่มแรงดันในกะโหลกศีรษะทำให้เนื้อสมองกดลงไปบริเวณก้านสมอง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ควบคุมการหายใจและการเต้นของหัวใจ จนกระทั่งทำให้ก้านสมองไม่สามารถทำงานได้ และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ ซึ่งในการผ่าชันสูตรศพนั้น จะสามารถช่วยแยกได้ว่าการบาดเจ็บที่สมองนั้นเกิดจากอุบัติเหตุหรือถูกทำร้ายร่างกายนะครับ ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร ก็คงต้องรอผลการผ่าชันสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งครับ และหากวิเคราะห์ดูลักษณะอาการของน้องร่วมกับผลการตรวจบาดแผลภายนอกในเบื้องต้นของตำรวจ ซึ่งพบว่าตามร่างกายมีร่องรอยฟกช้ำบริเวณท้ายทอย และที่บริเวณแก้มขวามีร่องรอยช้ำบวมนั้น ก็มีความเป็นไปได้ที่น้องอาจจะได้รับการบาดเจ็บที่บริเวณสมองจากแรงกระทำจากภายนอกนะครับ ซึ่งสามารถเป็นไปได้ทั้งจากอุบัติเหตุตกเตียงตกที่นอน หรืออาจเกิดจากการถูกทำร้ายร่างกาย ดังนั้นการตรวจดูสถานที่เกิดเหตุอย่างละเอียดทั้งที่บ้านรวมถึงสถานที่รับเลี้ยงน้องจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งครับ เนื่องจากจะได้ดูความสอดคล้องกันระหว่างสถานที่เกิดเหตุกับลักษณะของการเกิดบาดแผลต่างๆบนตัวน้อง และเมื่อนำผลการผ่าชันสูตรศพมาพิจารณาร่วมด้วย เพื่อดูว่าร่องรอยบาดแผลต่างๆที่เกิดขึ้นบนร่างกายน้องนั้นเกิดจากวัตถุใด และเกิดจากอุบัติเหตุหรือถูกทำร้ายร่างกาย ก็จะสามารถสรุปสาเหตุและพฤติการการเสียชีวิตของน้องได้นะครับ